สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Server เรามาเล่นเกม Miniworld กันนั่นเอง วันที่เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า World in a Jar นะครับทุกคนเป็น map ที่แบบเอาชีวิตรอดในขวดโหลนะครับมันก็เหมือนขวดโหลจริงๆว่านี่ครูหัวโล้นเหรอครับ นี่ครูหัวโล้นใช่ไหมครับ
ครูติดเข้ามาในขวดโหล
หรอครับ โอเค
นี่นักเรียนต่อยนักเรียนให้ได้เลยแล้วครูเลือดลดด้วยนะ
โห แล้ว ตอนนี้คือเราถ้าเราปิดเพลงมันก็จะไม่ได้ยินเสียงที่มันแบบ ขุดอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ยินเสียงเลย คือ คนทำ miniworld ก็ทำให้มันแบบมีเสียงอะไรนิดนึงก็ได้นะครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คืออะไรครับอันนี้คือเงินเหรอ เงิน โอ้โห
โยนทิ้ง shop ไปเลยคุณโยน shop ทิ้ง
ไม่ผมไม่โยนผมเผื่อจะเอาไว้ทำอะไรสักหน่อย
เดี๋ยวผ
โอเคครับ
มคิดว่า
อุ๊ยมีไม้อยู่ข้างในด้วย เฮ้ยเขาฝังไม้ไว้ในดินนะโหสุดยอดเขาฝังไว้ทำไมอะถามจริง
ผม
โอ้โห
จะขุดดินเพื่อที่จะได้ต่อไปยังโลกต่อ
ผมจะขุดลงไปเรื่อยๆเลยทำเหมือง
ผมจะทำเหมืองเหมือนกันเอ้ยไม่ได้ทำเหมืองผมจะ
ไม่เดี๋ยวผมทำเหมืองไปก่อน
ทำเป็นแบบผมจะทำเหมืองเหมือนกันเพื่อที่จะได้ต่อไปโลกต่อ
ถ้ารู้จบก็คือผมจะปิดเสียงอะปิดเสียงอันนี้ไม่ได้คือเวลาปิดเสียงมันก็จะปิดแบบว่า ปิดเสียงไปเลยเฮ้ยเราเห็นบรรยากาศรอบข้างแล้วเดี๋ยวสักพักนึงเราอาจจะไปแบบว่าผจญภัยในนั้นน่ะต้องไปตัดต้นไม้ตรงกลางนั้นก่อนนั่นแหละ วิว่าไปขโมยไม้จากตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็เอาดินอุดแทน คุณทำอะไรอยู่ครับโอ้โหคุณนี่ทำดินเละไปหมดแล้วคุณเนี่ย
ไม่ก็ผม
โห วิอ้าวกลางคืนแล้วเหรอโหเร็วจัดเร็วมากเลยครับ
เราต้องอุดรูที่เรา
ผมไปตัดไม้ก่อนดีกว่า โอเค
ตัดไม้ทำลายป่า
ตัดไม้ทำลายป่าเดี๋ยว
เฮ้ยมันต้น
โอ้ ย monster
คุณระวังข้างล่างนะคุณลืมปักไฟอ่ะเรา ต้องตัดไม้ก่อนคุณ
ไป ผมไม่มีไม้ดิปัญหา
คุณก็ตัดดิ
ก็ตัดแล้วไง ตัดไม้ไม่ได้ไม้ ตัดไม้ไม่ได้ไม้ได้ไหม โอ้
เพราะว่าผม ทุบช็อตอันนี้ออกดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปวางไว้ตรงกลาง
กองไฟ กองไฟกองไฟกองไฟ กองไฟกองไฟ กองไฟ เอาจุดไฟไม่ได้ด้วย อันนี้คืออะไรอะสมุดอันนี้เขาเอามาทำอะไรคลิกขวาหนังสือของ Art Rock โลกในขวดโหลแบบนี้มีทรัพยากรจำกัดโปรดใช้ให้ประหยัดหากจำเป็นสามารถซื้อของในร้านค้าได้สิ่งมีชีวิตที่ตายจะเกิดใหม่เองภายใน600วินาทีหากมีสิ่งมีชีวิตจกโลกจะไม่เกิดอีกโปรดระวัง ร้านค้า NPC เกิดเวลาที่6 โมงเย็น6 โมงเย็นโอ้มีเย็นด้วยเหรอ ร้านค้านักพัฒนาซื้อได้ตลอดเวลาดูโฆษณาแลกเปลี่ยนสินค้าได้หรือฟาร์มเลเวลแลกเหรียญคำสั่งทับ P เท่ากับเปิดเพลงคำสั่งทับ A เท่ากับปิดเพลงอ๋อ งั้นผมก็สามารถปิดเพลงได้แล้วสินะ ขอให้สนุกขอบคุณครับ เดี๋ยวให้5ดาวครับ โอเค ไป เดี๋ยวขอพิมพ์คำสั่งทัก S เย้ ปิดเสียงได้สิ งั้นทีนี้ผมก็เปิดเสียงให้เกมให้ดังเลยแล้วกัน
นี่ผมคิดออกแล้วตอนนี้เราจะทำเป็นบ้านสองชั้นก็แล้วกัน
พอแล้ว อุ้ยดังไปดังไป เหรออุ้ยบ้าน่สองชั้นเหรอ
นี ทางที่คุณไปอ่ะมันจะเป็นบ้านชั้นล่างสุด ส่วนทางที่ผมไปอ่ะมันจะเป็นทางชั้นสองนี่อ่ะคิดออกคิดภาพออกใช่ไหมนี่อ่ะมา
เดี๋ยวผม โอเคโอเคเข้าใจครับเข้าใจครับ
ลงมาลงมาลงมาสิ
อุ้ยคุณตรงนี้มันมีพลุอะไรอยู่อ่ะ มันมีพลุอยู่นะพลุกันฝนตก
คุณทำดิมันจะได้ monster มันจะได้ไม่เกิด
ไม่
เอาภูกลางวันกับคุณ
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันฝนตกอยู่คุณต้องทำพลุฝนตกนะ
นี่บ้านผมจะเป็นแบบชั้นสอง
นี่เดี๋ยวผมต้องไปขุดเหล็กก่อน นี่ได้ pickaxe แล้ว โอ้โหแต่เอาแล้วนายมาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ยเจ้าวัว วัวนายควรอยู่ข้างบนนะ
ไม่ผมดันมันลงไปเอง
นายไม่ควรลงมาข้างล่าง เอ้า ดันจะดันลงมาทำไม เขาสร้างรูไว้คุณ
มาทำ
เมื่อกี้ผมเจอรูอ่ะ ตามมุมอ่ะ
ผมอยากได้ดาบ
เนี่ยคุณ มาดูดิ ตรงนี้มีรูด้วย เนี่ยผมเดินไปไม่ได้ อุ่นรูแป๊บ อุ่นรูแล้ว
ผมอยากได้ดาบ
ผมโอ้โห คนสร้างแบบทิ้งรูไว้ด้วย โอ้โห
ไหน
ตรงไม้อะตรงที่ผมอุดนั่นแหละ นั่นแหละคือรู โอเค ผมคิดว่าเดี๋ยว
ทำไมตรงนี้คุณไม่ขุดล่ะฮะ
ไม่ มันเป็นรู เย่ได้เหล็ก2ก้อน3ก้อน เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวผมอยากไปผจญภัย
ลู
โอ้
ไม่นะ ลู
แหละ
ขอต้องขุดรู
โอเค
โอ้โหแล้วเลื่อนรถด้วย ไม่ลด
ผมไม่มีไม้อ่ะ ขอขุดไม้ก่อน <laughs> ไม่มีขวานก็เมื่อกี้เผลอเอาขวานไป เมื่อกี้เผลอเอาขวานไปใส่เป็นเชื้อเพลิงเลย
เอาคุณเอาหินผมไหมผมมีหินเต็มเลยจะได้คราฟที่พอดี
เหรอ ผมไม่เอานะ ไม่เป็นไรผมไม่เอา
ผมมีเต็มเลยหินอะไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะ เดี๋ยวผมจะข้ามไปเกาะอื่น
อุ้ยพระจันทร์หายอีกแล้วโอ้โหเพิ่งเช้า
<laughs> เพิ่งเช้าจะเย็นแล้ว โห เร็วจริงๆ เดี๋ยวผมว่าผมจะต่อขึ้นไปข้างบนก่อนนะ ตามทางหินเลย ผมวางทางเพิ่มเพื่อที่ว่าผมจะไปไอแลนด์อื่น อุ้ย เฮ้ยเจอไข่บึ้ม ไข่บึ้มมันมาบึ้มฐานแล้วอะสองตัวสองตัวสองตัว สองตัว เย่สองตัว คุณเมื่อกี้ไข่ระบึ้ม อะไรคือไข่ระบึ้ม ไข่ระเบิด
ผมมีหิน
ผมกำลังอุ้ยตรงนั้นมีเพชรด้วย
คุณทางมันไม่ปกติแล้วผมขึ้นไม่ได้อะ
เสร็จผมแน่
ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย
เดี๋ยวผมต่อไปที่อื่นก่อนนะ ไม่รู้จะต่อไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมว่าผมจะขุดเหมืองที่นี่ไปก่อน
คุณเราผมด้วย
เพราะว่าที่นี่มันมีเพชรด้วยไง ผมอยากได้เพชร ใช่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 
แล้วที่ขุดเหล็ก
ที่ขุดเหล็กผมทำมาแล้วไง
แล้วที่ขาบอ่ะ
ที่คราฟไม่ที่คราฟเดี๋ยวผมค่อยมาคราฟที่ก่อนนะไง พร้อมหมดแล้ว เฮ้ยเจอเจ้านี่ด้วย หวังว่าจะไม่เจอเพชรแล้ว เจอเพชรแล้ว ผมเจอเพชรแล้วนะคุณ คุณมีเหล็กบ้างไหมอ่ะ คุณ
ไม่มีผมเอาไปหลอมหมดแล้ว
ผม ขอเหล็ก 2 อันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ผมเอาไปหลอมหมดแล้ว
อ้าว คุณเจอมันมีเขาเรียกว่าอะไรถ่านบ้างไหมอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมถ่านในนี้เกมนี้มันหายากอะ หรือว่าในเกาะนี้มันไม่มีถ่านเฮ้ย มันมีเกาะหนึ่งอะตรงข้างหน้า มันมีเหมือนเป็นเกาะหินอะไรสักอย่างอะ แต่ตอนนี้ผมต้องสะสมเหล็กไปก่อน เพราะตอนนี้ผมต้องการเหล็กมาก แต่ว่าตอนนี้คือผมไม่มีเชื้อเพลิงแล้วอะคือผมก็ไม่รู้จะไปหาเชื้อเพลิงจากไหนแน่เลย
ผมไม่ไหวละ
หรอ
ผมไม่ไหวจริงๆละ
<laughs> โอ้โหไข่บึ้มไข่บึ้ม
ผม ไม่ไหวแล้ว
อ้าวคุณ
ไม่ไหวจริงๆละ
ไข่บึ้มไข่บึ้มไม่นะ แต่ไข่บึ้มมันไม่ respawn นะดิคุณ ปัญหาคือไข่บึ้มมันทนต่อแสงแดดอะ
ก็คือเนซึโกะ
เนซุโกะ <laughs> บึ้มเลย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  เฮ้ยไม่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 อย่าบึ้ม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 นั่นแหละดีแล้ว ลงมานี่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 บึ้มลงมานี่ลงมานี่บึ้มตรงนี้บึ้มตรงนี้ไปนู่น เรียบร้อย <laughs> โหแล้วดูซอมบี้ข้างหลังสิ
เรียกว่าซอมบี้
Enderman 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 ผมอยากเอาไอ้ตัวนี้ออกไปจากเกาะมากเลยเพราะฉะนั้นผมจะฆ่ามันละ เฮ้ยโหคุณไปอย่างนั้นเลยเฮ้ย มันคือเกาะไดโนเสาร์เหรอ แล้วถ้าลงไปมันจะต่อยเราตายไหมนั่นน่ะ
ใช่แต่ต้องมันเลี้ยงยากนะคุณเชื่อผม
จริงเหรอ มันเลี้ยงยังไงอ่ะ
แต่มันพร้อมที่จะต่อยเราเสมอ คนละเหรอคุณ
ก็ใช่ไง <laughs> ไป
นี่ห้องแรก
ไม่ผมไม่ได้ทำห้องบนนี้เราทำบ้านลอยฟ้าคุณ
ไม่ใช่ห้องใต้ห้องข้างใต้ห้องแรก
ผมสร้างห้องตรงนี้ดีไหมหรือว่าจะไปสร้างบ้านลอยฟ้าดีกว่า
ห้องตรงนี้ไหม
ห้องตรงนี้ดีกว่านะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าขี้เกียจทำพื้นแล้วก็ทำนี้ด้วยขี้เกียจ
ผมไปทำอีเตอร์หินก่อนเอ้ยอีเตอร์เพชร
อีเตอร์เพชร
ใช่
โอ้คุณมีวัสดุพร้อมเหรอ โอเค
ครบดิ เดี๋ยวผมลองไป
โอ้แล้วคุณจะอุดตรงนี้ทำไมนะ เดี๋ยวผมสร้างหลังคาตรงนี้เลย
เอ้ย
ตรงนี้เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นอีกห้องหนึ่งเลยแล้วกัน
ต้องใช้แท่งเหล็กด้วยกับไม้
ใช่ต้องใช้แท่งเหล็กผมมีเหล็กอยู่นะ นิดนึง มีเหล็กนิดนึง2ก้อน
สองก้อนนั่นแหละเดี๋ยวผมหลอมเอง
นี่เอาไป
เดี๋ยวเอา
ตรงนั้นอะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวแบ่งกันหลอมนี่เดี๋ยวแบ่งกันใช้นะโอเคนะ
โอเค
แต่วัสดุที่ฉันหามา
แล้วถ้าคลิปนี้คือแบบพอเรา <coughs> ทำบ้านหลังนึงใช่ไหม
แล้วขึ้นยังไงอ่ะ
พอเราทำบ้านหลังนึงใช่ไหมเราก็ภูมิใจแล้วพอหลังจากนั้นเราต้องออกจากแบบนี้เราก็ ซาบซึ้ง
แล้วก็ปกคลิปจะทำยังไงอ่ะปกคลิป
ปกคลิปเหรอ เฮ้ยปกคลิปก็ถ่ายรูปไว้ก่อนสิคุณ คือแบบทรัพยากรตอนนี้ต้องใช้แบบเขาบอกมีจำกัดก็จำกัดจริงๆเลย
แล้วผมก็ต้องมานั่งขุดไม้
เอ้าผมเพิ่งรู้ว่ามันตรงนี้มันก็มีทางขึ้นเอาไม่ใช่ทางขึ้น
เย่ได้ไหม จะมืดอีกแล้ว
โหมืดเร็วจังอะเรา เดี๋ยวผมจะสร้างเกาะตรงนี้ให้เสร็จนิดนึงนะ นิดนึงนิดนึง
This
โหเอ้ยตรงเนี้ยได้เลยอะ <coughs> ผมไม่มีวัสดุทำบ้านเลยอะ
สร้างสระน้ำกันไหมคุณ
สระน้ำเหรอคุณแน่ใจนะเพราะเราไม่มีน้ำเลยนะถังน้ำเอาถังน้ำมาคุณไม่ต้องใช้ที่ขุดเหล็กหรอก
เนี่ยสระน้ำ
แค่นี้เหรอ คุณถามจริงคุณจะชั่วคราวไปไหนเนี่ย
สร้างเลย
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมคุณขอเหล็กบางส่วนได้ไหมเราไม่ทำที่ขุดเราไม่ทำไอ้ที่ขุดเพชรแล้วเอาไหม
ได้
เราจะสร้างเป็นสระน้ำแทนโอเคนะ
ผมมีเหล็กสองอันนะเพราะว่ามันหลง มันก็สองอันอยู่
เอ้าสองอันเองเหรอ
ใช่ก็คุณส่งมาให้ผมสองอัน
โอเคมีไม้ไหมคุณมีไม้ไหม
มาเหรอ
ขอไม้หน่อยผมขอไม้หน่อย
ไม่มี
โอเคผมคิดว่าผมน่าจะคราฟถังคุณหลบหน่อย เผื่อว่าผมน่าจะคราฟถัง มันต้องเป็นถังไม้อ่ะมันได้แค่ถังไม้อ่ะ
ได้ได้นะ
ถังไม้ผมไม่ได้ผมไม่มีไม้ <laughs> ผมไม่มีไม้ แล้วหูฟังก็หลุด ชีวิตดีดี มีได้ทุกวัน
อันนี้ไม่มีอะไรเชื่อผม
ก็คือมีแต่ไม้นั่นแหละ ผมต้องการไม้อย่างเดียว I need a wood wood อยาก I need a wood ฉันอยากได้ไม้ ขุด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 
อุ้ยอุ้ยผมอุ้ยหมาป่าอุ้ยหมาป่า
หมาป่าหมาป่าหมาป่า
อุ้ยคุณตรงนี้เหล็กเต็มเลย
ลิงดิ ผมไม่ต้องการเหล็กละตอนนี้ผมต้องการไม้อย่างเดียวแล้วก็ตกไปตายเลย ผมก็จะตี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 หมาป่าทีนึง แล้วมันก็จะมาฆ่าผมหมดเลย <laughs> นี่แหละ
คุณฆ่าตาย
วิธีกลับบ้านแบบขี้เกียจวิธีกลับบ้านแบบขี้เกียจนี่แหละวิธีกลับบ้านแบบขี้เกียจนี่แหละ <laughs> ตายแล้วเกิดใหม่วิธีกลับบ้านแบบขี้เกียจ อันนี้คือเอ้ยแล้วเหล็กแล้วผมได้เหล็กมาจากไหนอะ แล้วผมได้เหล็กมาจากไหนอะตั้ง12ก้อนเนี่ยคุณ ไม่ธรรมดา คุณคือผมได้เหล็กมาจากไหนอะคุณมาที่บ้านเราหน่อยดิ ผมกำลังจะสร้างสระน้ำแล้วเนี่ย ไม่ใช่ที่นั่นหมายถึงเกาะที่บอกมีไดมอนด์อะนั่นแหละเกาะเราเละเรียบร้อยแล้ว เละมาก
ผมขออนุญาตทิ้งหนังสือผู้สร้างไปนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ ทิ้งอันนี้ไป
ไปแล้วเดี๋ยวผมต้องคราฟของก่อน ถังมา เย่ ครับมา2ถังเลย ตึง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  ตึง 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 เย่ทำสระน้ำได้สักที หลังจากพยายามมาตั้งนาน จริงๆมะ
โอเคหมาป่าฆ่าใจแล้ว
โอเค ผมสร้างสระน้ำแล้วนะคุณ
นี่เราก็มีเกาะไม้ฟรี
เอ้า ที่ขุดพังโหและที่ขุดเหล็กก็จะพังด้วยคุณ
โอ้โหชีวิตดีดี
ชีวิตดีดี
เดี๋ยวเราจะเอาบึ้ม คุณทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยใส่บึ้มเหรอ
ผมอยากใส่ครับ
คุณขี้เกียจใส่
ไม่ได้ขี้เกียจครับ รู้สึกว่าบึ้มมันล้าสมัยไป
แม่ผมอยากให้คุณใส่บึ้ม
เหรอ แต่ผมไม่อยากใส่ ผมไม่อยากใส่ คุณมาดูสิสระน้ำเรากำลังจะสร้างเสร็จแล้ว
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
คุณมาดูโอ้โหแล้วน้ำก็ล้น คือน้ำเราล้นบ่อคุณ โอเคอุดไว้แค่นี้พอ เราสร้างสระน้ำเสร็จแล้วนะ จะเป็นเยอะ
ผมคิดว่าเราควรสร้างวงจรอย่าง นี่ผมอยากสร้างวงจรเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยว
อาจจะอะไรก็ไม่รู้อะ
นี่แล้วก็ผมเดี๋ยวผมสร้างสระน้ำต่อดีกว่า นี่ผมสร้างสระน้ำแล้วคุณดูสระน้ำเราสิ
คุณผมอยากได้สวีทอะสวีทครับยังไง
สวิตช์ผมไม่รู้ แต่ว่าคลิปนี้เราก็จะจบแล้วนะรู้ไหม
เฮ้ยแต่ผมอยากได้สวีทอะ
โอเค คุณมาดูดิสระน้ำเราเสร็จแล้ว
รู้พระจันทร์เต็มดวง
เฮ้ยเดี๋ยวตอนแสดงว่าตอนกลางคืนสินะ ไม่นะ เป็นอะไร
เป็นคน
เป็นคน โอ้รู้ละผมจะทำอะไรดีนี่คุณลองวางบล็อกตรงนี้สิ
อ้าวแล้วเหล็กผมหายไปไหนอ่ะตั้ง10 ก้อน คุณอะไรกับคุณนะ
<laughs> ไม่ ไม่อยู่ดีมันก็เข้าตัวผมไปเฉยเลยไม่รู้ทำไม เดี๋ยวผมจะสร้างนี่นิดนึงนี่ ตึ้ง ตึ้งตึ้งโอเค เย้ย นี่แหละ เราก็จะได้นี่แหละเอาไว้แบบว่าเป็นบ่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะ
เย้ค่ะที่ขุดเหล็กได้แล้วเอ้ยที่ขุดเพชรได้แล้ว
เย้
ขอแสดงความดีใจกับคุณบาบาบาด้วยนะ
<laughs> บาบาบา เพื่อ
แล้วก็เก็บมันด้วย
โอ้โหแล้วดูบ่อน้ำดินเพื่อ
ผมจะลองขุดหินดูมันจะดีขึ้น วิเหล็กเขียวเชียว
เขียนทำไมครับ
โอ้เยอะมากเลย
<coughs>
ผมจะเอามาขุด
คุณ
ฮะ
มาเราปิดคลิปกันเลยมาปิดคลิปกันเลย
โอ้อุตส่าห์สร้างอันนี้ได้
มาเลยกันเลยมากันเลย มาเลย คนขึ้นมาบนสิ คุณทำไมคุณติดไอ้เจ้านั่นอ่ะ เดี๋ยวผมแกะให้
คุณอย่าเพิ่งถูทิ้งนะ
โอเค แต่ไงคุณก็ขึ้นมาไม่ได้อยู่ดีอ่ะคุณต้องทุบบล็อกดินตรงนี้ <coughs> นี่ตรงนี้ <coughs> ขึ้นมาได้ละ <coughs> มา ก็สำหรับคลิปนี้จบไปคุณอย่าเดินคุณอย่าเดินคุณอย่าเดินก็สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่อง THESPORTOFBOY นะครับ
แล้วก็ เราก็คลิปอยากที่ค่าละศูนย์บวกคลิปของช่องแบเบอร์เซนพีได้แล้วนะ
โอเคครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืม
ใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด
โอเคครับ
subscribe ด้วยนะ
โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย